สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักร้อยแนวทางมีเข้าและมีหลุดมาดูในส่วนของสูตรนะครับ ที่จะใช้หน่วยบนหน่วยล่างหน่วยล่างหน่วยล่างหน่วยบนหน่วยล่างหน่วยล่างหน่วยล่างนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดดับมาที่ห้า เจ็ดดับอยู่หนึ่งกรกหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับเจ็ดดับอยู่สิบหกกรกฎาคมศูนย์ดับมาที่สาม ศูนย์ดับอยู่หนึ่งสิงหาเก้าดับมาที่ศูนย์ เก้าดับอยู่สิบหกสิงหาเก้าดับมาที่แปด เก้าดับอยู่หนึ่งกันยาหนึ่งดับมาที่หก หนึ่งดับอยู่สิบหกกันยาแปดดับมาที่หก แปดดับอยู่นะครับ แล้วก็สิบหกกันยา ไอ้หนึ่งตุลานะครับผมนะก็จะเป็นสามดับมาที่หก สามดับอยู่สิบหกตุลาสองดับมาที่เก้า สองดับอยู่หนึ่งพฤศจิกสองดับมาที่ศูนย์ สองดับอยู่แล้วก็สิบหกพฤศจิกศูนย์ดับมาที่สอง ศูนย์ดับอยู่หนึ่งธันวาห้าดับหลักร้อยเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ